การอุทิศบุญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกรวดน้ำเนี่ยนะถ้าเกิดเราเดี๋ยวเราก็จะหยาดน้ำนะตัวนี้ก็สำคัญ การที่เราอุทิศบุญบอกว่าให้ญาติทั้งหลายญาถาวาริวหาปุราเนี่ยนะว่าเราเนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งว่าเปตานังอุปกัปปติเนี่ย จะมีเปรตอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่สามารถรับส่วนบุญอันนี้ได้ที่เราบอกว่าเราจะอุทิศให้ญาติทั้งหลาย ไม่ใช่ญาติทุกคนที่จะรับได้นะ ญาติของเราเนี่ย ถ้าไปอยู่บนเทวดาแล้วเนี่ย บุญที่เราทำเนี่ยท่านอยากได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราภาวนานี้ท่านอยากได้ไหม ต้องบุญขนาดนั้นแต่บุญที่เราใส่บาตรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็มีอาหารทิพย์แล้วยิ่งบนพรหมโลกนี่ไม่ต้องเลยนะ นะบนมนุษย์เนี่ยก็ได้ดีแล้วบางทีเราก็ยังไม่สนใจบุญของญาติที่อุทิศให้เรากันเลยใช่ไหมเพราะเราก็สามารถทำมาหากินได้ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีญาติอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเปรตเกือบที่จะได้หลุดออกจากภพภูมินั้นแล้วแล้วเป็นเปรตหากินเองไม่ได้มันเหมือนกับทานที่เราใส่ไปเนี่ย มันผุดเป็นอาหารเป็นของใช้เป็นปัจจัยสี่ให้เขาได้เลยและบางทีมีแสดงไว้บอกว่าบางทีเป็นบุญที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิมาเป็นมนุษย์ได้ปฏิบัติเลย และถามว่าเรามีญาติเยอะไหมที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเราในสังสารวัฏนี้ เยอะมากนะไม่ใช่ว่าเพียงแค่คิดถึงพ่อแม่เราในภพชาตินี้ถ้าบางคนที่จากไปแล้วนะอันนี้เราพูดถึงการจากไปแล้วนะแต่เราเนี่ยมาเวียนว่ายตายเกิดมากไหม และแต่ละครั้งที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีพ่อมีแม่มีลูกมีอะไรเยอะไหมเยอะนะงั้นโอ้โหมันมีไม่ถ้วนเลยแล้วก็คงจะมีบางท่านที่พลาด ที่เราจะช่วยได้และท่านก็คอยเวียนตามเราอยู่ใกล้ๆนี่แหละเพราะรู้ว่าคนที่จะอุทิศให้เราเนี่ยคืออย่างนี้นะงั้นเราให้ทุกครั้งที่เราทำบุญใส่บาตรให้รู้เลยว่าญาติเหล่านั้นเนี่ยในการเวียนว่ายตายเกิดของเราเนี่ยเขาเนี่ยมาตามมาตามขอ เราอยู่ตลอดเวลา เยอะมากนะถ้าเกิดคิดโดยหลักเหตุผลหลักกฎแห่งสังสารวัฏที่มันยาวนานเนี่ย งั้นบางทีเราทำบุญแล้วเราเนี่ยรู้สึกว่าเขาท่านกำลังมารออยู่เลยเนี่ย นะเราจะรู้สึกเลยนะว่าบุญนั้นเนี่ยได้ประโยชน์กับญาติของเรา แม้แต่พระบรมศาสดาประโยชน์ของท่านทั้งสามเนี่ยประโยชน์ในเรื่องของ ญาติก็มาก่อนแล้วก็ประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ประโยชน์ต่อตนเองเห็นไหมท่านก็ยังคิดถึงญาติเพราะมันเยอะจริงๆคนที่ใกล้ชิดเรางั้นตัวเนี้ยมันก็เป็นมุมมันหนึ่งเลยที่เราพยายามคิดถึงว่าเราเนี่ยมีโอกาสนะโดยบุญในเรื่องของทานเนี่ยในภพภูมิของเปรตเนี่ยได้แต่ถ้าเกิดเราจะให้ดี การภาวนาเนี่ยอุทิศได้ไม่ไม่ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยมีแต่คนอยากจะอนุโมทนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นฌานเป็นสมาธิเป็นวิปัสสนาเป็นอะไรต่างๆนั้นอุทิศไปเลยนะอันนั้นถือว่ายิ่งใหญ่มากแต่ตอนนี้เราทำในการกรวดน้ำเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ ตัวอะไรตัวตัวทานที่เราทำนะนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการห่วงน้ำยังสมุทรสาครให้เต็มฉันใดก็หมายถึงว่าทานนั้นน่ะที่เราเนี่ยสะสมมาเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเคยหยาดน้ำมาไม่รู้เท่าไหร่ก็ทำให้ มหาสมุทรหรือบุญบารมีเราเต็มเท่านั้นแม้แต่พระพุทธองค์เนี่ยก็เน้นไม่ทานบารมี นะแล้วก็การที่บารมีนั้นเนี่ยจากการสละทั้งหลายเนี่ยมันลดทำลายพยามาร ก็เพราะทานการเสียสละจนกระทั่งเป็นเหตุให้บรรลุธรรม